อยู่กับผมครับแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับเด็กเล่นน้ำด้วยครับ วันนี้พามาดู ริมปิงกำแพงเพชรครับ นี่ครับ ดูบรรยากาศริมปิงกำแพงเพชรครับเด็กเล่นน้ำครับผม ร้อนๆมีตะเข้ด้วยครับ ร้อนๆครับผม นี่ครับ ร้อนๆครับ โอ้สไลเดอร์น้ำครับผม ไหลลงน้ำ นี่ครับเด็กๆจะเล่นอยู่ใต้สะพานนะมีร่มด้วยครับ นี่ครับผม บรรยากาศเกาะกลางริมน้ำกำแพงเพชรครับผม สไลเดอร์น้ำอยู่ที่6ตัวครับผมตอนนี้ นี่ครับดูบรรยากาศโดยรอบครับผมดูบรรยากาศโดยรอบครับ ดูครับ นี่ครับผม นี่ผมอยู่บนสะพานข้าม มาเกาะกลางนะครับผมนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับผม บรรยากาศริมน้ำกำแพงเพชรครับเกาะกลางน้ำครับ นี่ครับ ข้างบนนั่งดื่ม นั่งกินอาหารส้มตำ ปลาหมึกย่างครับผม นี่ครับดูฝั่งนี้มั่งครับผมข้ามไปครับ นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับผม เด็กๆเล่นน้ำครับ เด็กกับน้ำของคู่กันครับผมอากาศร้อน นี่ครับได้มาระบายที่ กำแพงเพชรนะครับผมนี่เกาะกลางน้ำกำแพงเพชรครับรายงานโดย ผมครับแคะแซะแงะนี่ครับบรรยากาศน่าเล่นครับนี่ครับผม นี่ครับ บรรยากาศน่าเล่นของขายเยอะฮะ ของขายเยอะครับ นี่ครับอากาศร้อนๆนี่ครับ ของเล่นเยอะครับ ริมน้ำกำแพงเพชรครับ อยู่กับผมครับแคะแซะแงะคลิปนี้ลาไปก่อนลาด้วยความชุ่มฉ่ำในน้ำครับผม อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแคะแซะแงะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมครับสวัสดีครับ